สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาลุยงานตักดินแล้วนะครับป๋าตู้ลุยงานแล้ว ได้เลิกแล้วครับ พอดีป๋าตู้ว่า ลอกอันนี้เสร็จก่อนค่อยย้ายนะ ตอนแรกแกบอกว่าจะย้ายรถเลยนะ พอเปลี่ยนสายไฮดรอลิกเสร็จแกก็มาบอกว่า เดี๋ยวลอกให้ก่อนก็ได้ นานี้ก็เลยยังไม่ได้ไถนะ ให้ป๋าตู้ลอกให้ก่อนนะครับผมก็มาปรับดินตรงนี้นะ เนี่ยที่ป๋าตู้ลอกแล้วนะครับ ตรงนี้ ปรับดินแล้วก็ไถไว้เรียบร้อยนะ เกือบไถไม่เข้าครับ ดินเริ่มแข็งแล้ว ฝนตกมาก็ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับเพิ่งได้มาไถนะ ตรงนี้มันสูงนะครับ ก็เลยดันออกนะ มันก็ยังไม่เสมอดีเท่าไหร่นะก็ อันนี้ก็ไถไว้แล้วฝนตกอีกรอบก็น่าจะได้หวานนะตรงนี้ นาลอกครับต้องรีบหวานนะ ไม่งั้นเดี๋ยวฝนมาก็ ถ้าฝนตกบ่อยมาน้ำมันจะขังนะ มันก็จะทำไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ล้มต้นไม้นะครับมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ล้มออกแล้ว นานี้ก็ลอกมาสองสามปีแล้วนะครับ ปีนี้ยังไม่ได้ลอกนะ เดี๋ยวรอดูปีหน้าครับ ปีหน้าว่าจะลอกอีกนะเนี่ย ผ่านมาหลายปีนะมันก็ น่าจะได้ลอกอีกนะมันดูสูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็ลอกลอกแล้วรอบหนึ่ง มาปีนี้มันก็ดูสูงนะก็เลยลอกอีก ไม่ป๋าตู้ไม่ขุดลึกกว่านี้ ป๋าตู้แกดูครับ อันนี้ผมหาระดับไว้ให้นะ ผมมาลอกไปแล้ววันก่อนสองรถกว่า หรือว่าจะเอาประมาณนี้ดีเราค่อยดันปรับลงมานี่ ฝั่งนี้มันยังดูสูงๆเนี่ย เอามาดูผลงานป๋าตู้ครับ อันนี้ก็ ลอกมาสามวันแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่รู้จะเสมอหรือเปล่านะ รอลุ้นเอาครับ ต้องรอดูฝนครับ รอดูครับ ต้องรอฝนก่อน มองแบบนี้ก็ยังมองไม่ออกครับ ดูฝั่งนี้ก็ไถไว้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้ว สวยงามเลย อันนี้น่าจะต้องรอฝนอีกรอบหนึ่งครับ มันจะมีบางที่ที่ยังแข็งๆอยู่นะ